บางคนอาจเคยดูถูกคุณ บางคำอาจยังติดอยู่ในใจ แต่วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องย้อนกลับไปตอบอะไรเลย เพราะวิธีเอาคืนที่สง่างามที่สุด คือการยกระดับชีวิตให้สูงขึ้น โดยไม่ต้องพูดถึงเขาอีกแม้แต่คำเดียว คลิปนี้จะพาคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง แล้วเปลี่ยนคำดูถูกให้กลายเป็นพลังสร้างตัวตนใหม่ที่น่าภูมิใจกว่าเดิม หนึ่ง พัฒนาตัวเองให้สำเร็จแบบเงียบๆ แล้วให้ผลลัพธ์พูดแทนคุณ การเอาคืนคนที่เคยดูถูกคุณ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว คือกลยุทธ์ที่แหลมคมที่สุดของคนที่เข้าใจเกมชีวิตอย่างแท้จริง คนที่เลือกพัฒนาตัวเองให้สำเร็จแบบเงียบๆ ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอเกินกว่าจะโต้กลับ แต่เพราะเขาแข็งแกร่งพอที่จะปล่อยให้อดีตเป็นเพียงแรงผลัก ไม่ใช่สนามรบ การที่คุณถูกดูถูกในวันที่ยังไม่มีอะไร ไม่ได้แปลว่าคุณไร้ค่า มันแค่แสดงให้เห็นว่าคุณยังไม่เปิดเผยศักยภาพที่แท้จริงออกมา และบางครั้งโลกนี้ก็ต้องการให้คุณเงียบก่อนสำเร็จ เพราะเสียงคำดูถูกจะกลายเป็นพลังที่บริสุทธิ์ที่สุด เมื่อคุณรู้จักเปลี่ยนมันเป็นความตั้งใจในการพัฒนาแบบไม่ประกาศให้ใครรู้ การเพิกเฉยแบบมีพลังต่างจากการเมินเฉยทั่วไป ตรงที่มันไม่ใช่การหลบหนีหรือเก็บความเจ็บไว้ข้างใน แต่มันคือการตัดสินใจอย่างมีสติว่าคุณจะไม่ปล่อยพลังงานของตัวเองไปกับสิ่งที่ไม่คู่ควรกับการโต้ตอบ คนที่เพิกเฉยแบบมีพลังจะยังคงอยู่กับความสงบในใจของตัวเอง เขาเลือกเงียบ เพราะเขารู้ว่าการตอบโต้คนที่ยังไม่เข้าใจ ไม่ได้ช่วยให้ตัวเองโตขึ้นเลย ในทางกลับกัน ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งคุณเดินห่างออกมาโดยไม่เหลียวกลับ ยิ่งเป็นการทำให้คนดูถูกคุณ ต้องเผชิญกับความสงสัยในใจตัวเองว่า คุณกำลังเติบโตไปถึงไหนแล้วกันแน่ การไม่ตอบโต้ในบางสถานการณ์ จึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ มันคือการควบคุมเกมในแบบที่คนส่วนใหญ่คาดไม่ถึง การควบคุมอารมณ์คือการควบคุมเกม เพราะเกมของคำดูถูก คือการล่อให้คุณเสียศูนย์ ล่อให้คุณเถียง ล่อให้คุณต้องพิสูจน์ในทันที แต่คนที่เข้าใจจังหวะชีวิตจะไม่เล่นตามเกมนั้น เขาจะนิ่ง เขาจะเงียบ เขาจะเก็บพลังไว้ใช้กับเป้าหมายที่ใหญ่กว่า เขาเข้าใจว่าไม่มีใครสำเร็จเพราะการเอาชนะคำดูถูกแบบปากต่อปาก แต่เขาจะชนะด้วยการเปลี่ยนตัวเอง จนคำพูดของคนเหล่านั้นกลายเป็นเรื่องตลกในอนาคต ความเงียบจึงกลายเป็นอาวุธของคนที่มีพลังในใจ เพราะมันไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่เป็นการทำให้คนดูถูกคุณต้องอยู่กับความไม่แน่ใจ ความเงียบที่เกิดจากความมั่นคงในจิตใจทำให้คนที่เคยคิดว่าคุณอ่อนแอ เริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าเขาเข้าใจคุณผิดไปหรือเปล่า คนที่เคยหัวเราะคุณ เริ่มรู้สึกกระอักกระอ่วนเมื่อเห็นว่าคุณไม่สนใจเขาเลยแม้แต่นิด ความเงียบของคุณทำให้พวกเขาไม่สามารถควบคุมจิตใจของคุณได้อีก และตรงนั้นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเอาคืนอย่างแท้จริง คำถามคือ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าช่วงเวลาไหนควรเพิกเฉย และช่วงเวลาไหนควรแสดงออก คำตอบอยู่ที่ใจของคุณ ถ้าคำพูดของเขาไม่ได้ช่วยให้คุณดีขึ้น ไม่ได้เป็นการเตือนด้วยความหวังดี แต่เป็นการเหยียบซ้ำทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า ลดทอนพลังในตัวคุณลง นั่นแหละคือจังหวะที่คุณควรนิ่ง ควรปล่อยให้เขาพูดไป แต่คุณใช้พลังในใจกลับมาสร้างบางสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ คือคุณเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งการยอมรับจากใครอีกต่อไป การเพิกเฉยสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของสถานการณ์ตึงเครียดได้จริง เพราะมันทำให้พลังงานเชิงลบที่อีกฝ่ายส่งมา ไม่สามารถฝังลงในใจคุณ มันเหมือนกับการใช้เกราะพลังงานที่สะท้อนความเกลียดชัง ออกไปให้เขากลับไปเจอกับตัวเอง คนที่โกรธคุณแล้วคุณไม่ตอบโต้ เขาจะรู้สึกเสียสมดุล เพราะเขาไม่สามารถควบคุมคุณได้อีก คนที่หวังจะเห็นคุณโวยวาย จะรู้สึกเหมือนแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม ถ้าคุณนิ่ง ถ้าคุณเงียบ แล้วพัฒนาไปเรื่อยๆ คุณจะเห็นเลยว่า โลกจะเริ่มเปลี่ยน คนรอบข้างจะเริ่มปกป้องคุณแทน และคนที่เคยเหยียบคุณจะถูกความสำเร็จของคุณกลืนกินอย่างช้าๆ มีตัวอย่างมากมายที่แสดงให้เห็นว่าคนที่เงียบมักเป็นผู้กำหนดทิศทางของเกมจริง ๆ ลองดูนักธุรกิจใหญ่ที่มักจะไม่ตอบโต้คำวิจารณ์ด้วยอารมณ์ แต่กลับเงียบ สร้างนวัตกรรมใหม่ แล้วปล่อยให้ตลาดตัดสินเอง คนแบบนี้ไม่ต้องอธิบายให้ใครฟังว่าเขาดีแค่ไหน เพราะผลลัพธ์จะพูดแทนเขาเสมอ หรือแม้แต่ในการเมือง คนที่ไม่หลงไปกับเกมการโต้ตอบในพื้นที่สื่อ แต่เลือกเล่นระยะยาว ด้วยภาพลักษณ์ที่มั่นคง สุดท้ายเขาจะกลายเป็นคนกำหนดอารมณ์ของวงสนทนาโดยไม่ต้องพูดเสียงดังเลยแม้แต่นิดเดียว ในชีวิตจริงก็เช่นกัน ถ้าคุณถูกดูถูกจากเพื่อนร่วมงาน จากญาติ หรือจากใครก็ตาม ที่คิดว่าคุณไม่มีทางทำได้ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้พวกเขาเข้าใจในตอนนี้ แต่ให้คุณทำงานหนักในความเงียบ วางแผนชีวิตอย่างจริงจัง เติบโตวันละเล็กวันละน้อย จนถึงวันหนึ่งที่เขาเห็นคุณยืนอยู่ในตำแหน่งที่เขาไม่เคยคาดฝัน วันนั้นคุณไม่ต้องพูดอะไรเลย แค่ยิ้มเบาๆ เขาก็รู้แล้วว่าใครแพ้ใครชนะ การเอาคืนแบบนี้ไม่ใช่การแก้แค้น แต่คือการทวงศักดิ์ศรีของตัวเองกลับคืนมาอย่างสง่างาม คุณไม่จำเป็นต้องล้มเขาเพื่อยืน แต่คุณต้องยืนให้มั่นคงพอ จนเขาไม่กล้าดูถูกคุณอีกตลอดไป นี่คือพลังของคนที่พัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ แล้วให้ผลลัพธ์เป็นคนพูดแทนทุกคำดูถูกในอดีต สอง. ใช้ความเงียบเป็นอาวุธ ทิ้งเขาไว้กับความงงและคาใจ ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่พิเศษที่จิตใจของมนุษย์ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่สามารถควบคุมได้ ความเงียบจึงกลายเป็นอาวุธทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในเกมจิตวิทยา เพราะมันไม่ได้เพียงแค่หยุดคำพูดของคุณ แต่ยังทำให้คนตรงข้าม เริ่มได้ยินเสียงของตัวเองดังก้องในหัว เสียงแห่งความไม่มั่นใจ เสียงแห่งความสงสัย และเสียงของคำถามที่ไม่เคยได้คำตอบ ความเงียบคือกระจกสะท้อนภายในของอีกฝ่าย โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงสะกิดแม้แต่นิดเดียว ในทางจิตวิทยา เมื่อมนุษย์เผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถอ่านใจอีกฝ่ายได้ เขาจะเริ่มตั้งคำถามในหัวของตัวเอง ทฤษฎี cognitive dissonance หรือภาวะความไม่สอดคล้องทางความคิด อธิบายไว้ว่า มนุษย์ไม่ชอบความคลุมเครือ ไม่ชอบความไม่รู้ ถ้ามีบางสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ เขาจะพยายามตีความ หาคำอธิบาย สร้างเรื่องขึ้นมาในหัว เพื่อเติมเต็มช่องว่างของความเงียบนั้น และเมื่อเขาหาคำตอบไม่ได้ เขาจะเริ่มไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเคยเชื่อ นี่คือจุดเริ่มต้นของความรู้สึกที่เรียกว่า ถูกทำให้ไขว้เขว ความงงและคาใจจึงไม่ใช่สภาวะทางอารมณ์ธรรมดา แต่มันคือการขาดอำนาจควบคุมสถานการณ์ของอีกฝ่าย เพราะมนุษย์มักจะรู้สึกเหนือกว่า ก็ต่อเมื่อเขาสามารถคาดการณ์พฤติกรรมของคุณได้ แต่เมื่อคุณนิ่ง ไม่ตอบ ไม่โต้ ไม่รีบแก้ต่าง เขาจะเริ่มสับสน ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร และนั่นคือช่วงเวลาที่เขาจะเผยไพ่ออกมาเองโดยไม่รู้ตัว ทฤษฎีการสื่อสารแบบ non-verbal communication ก็ยืนยันว่า บางครั้งการไม่พูดอะไรเลย กลับส่งสารได้มากกว่าการพูดเป็นพันคำ ความเงียบที่มาพร้อมสายตานิ่ง ๆ อาจสร้างแรงกดดันให้กับอีกฝ่าย จนเขารู้สึกว่าต้องรีบพูด รีบอธิบาย รีบปกป้องตัวเอง ทั้งที่คุณยังไม่ได้เริ่มเกมด้วยซ้ำ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการไม่ตอบสนองในบางสถานการณ์ ถึงกลายเป็นวิธีควบคุมเกมอย่างมีพลัง โดยเฉพาะกับคนที่เคยดูถูกคุณ ถ้าคุณเงียบ ไม่หลงเล่นเกมอารมณ์ ไม่แก้ตัว ไม่ประชดกลับ ไม่พยายามเอาชนะด้วยคำพูด คุณกำลังทำให้เขาสับสน และเมื่อเขาสับสน เขาจะไม่กล้าทำซ้ำแบบเดิมอีก เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไร และจะตอบกลับอย่างไร ความไม่แน่นอนนี้คือจุดที่ทำให้คุณกลายเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์อย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องยกเสียงสูง ไม่ต้องใช้อารมณ์ ไม่ต้องใช้คำพูดเลยแม้แต่น้อย ในบางกรณี คนที่เงียบอาจไม่ได้เงียบเพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เงียบเพราะเขาไม่อยากเสียเวลาตอบกับสิ่งที่ไร้ค่า เขารู้ว่าคำดูถูกที่เขาได้รับไม่ได้สะท้อนความจริงของเขา แต่มันสะท้อนความคิดตื้นเขินของคนที่พูดมากกว่า การเอาคืนที่เฉียบคมที่สุดจึงไม่ใช่การโต้กลับทันที แต่เป็นการใช้ความนิ่ง ดูว่าอีกฝ่ายจะเดินเกมต่อไปอย่างไร และความจริงก็คือ คนที่ไม่มั่นคงในตัวเองจะไม่มีทางนิ่งนานได้ เขาจะเริ่มพูดมากขึ้น พูดเรื่อยเปื่อย พยายามหาทางควบคุมสถานการณ์ให้ได้แบบที่เคยทำ และในความพยายามนั้นเอง เขาจะเผยไพ่ทุกใบในมือออกมา โดยที่คุณยังไม่ต้องขยับตัวเลย การใช้ความเงียบเป็นอาวุธ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่รู้สึกเจ็บ แต่คุณเลือกจะเอาเจ็บนั้นมาแปลเป็นพลังเงียบที่น่ากลัวกว่าเสียงตะโกนใด ๆ เพราะเสียงตะโกนคืออารมณ์ที่พุ่งออกทันที แต่ความเงียบคือพลังที่สะสมไว้ในใจ รอเวลาเหมาะเพื่อระเบิดออกมาในรูปแบบของการพัฒนาตัวเอง ที่เปลี่ยนคุณจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่ใครก็ประเมินผิดไม่ได้อีกต่อไป กรณีในชีวิตจริงก็มีมากมายที่แสดงให้เห็นว่า ความเงียบทำให้เราได้เปรียบ คนที่ถูกเจ้านายตำหนิในที่ประชุมแล้วไม่ตอบโต้อย่างเร่งรีบ แต่กลับมานิ่ง เงียบ ฟังจนจบ แล้วใช้ผลงานพิสูจน์ในเดือนถัดไป สุดท้ายเขาคือคนที่ทำให้เจ้านายต้องกลับมามองเขาด้วยสายตาใหม่ หรือแม้แต่ในความสัมพันธ์ คนที่โดนดูถูก โดนลดค่าจากคนรักเก่า ถ้าเขาเลือกเงียบ เดินออกมา แล้วใช้ชีวิตให้ดีขึ้นทุกด้าน วันหนึ่งคนเก่าจะย้อนกลับมาดู แล้วคาใจว่าเขาพลาดอะไรไป เพราะคำตอบที่เขาเคยคิดว่าถูก กลับไม่ใช่อีกต่อไป มนุษย์ตัดสินใจโดยมีพื้นฐานจากอารมณ์มากกว่าเหตุผลในช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งทฤษฎี Dual Process Theory ในจิตวิทยา อธิบายไว้ว่าการตัดสินใจของคนเกิดจากสองระบบ ระบบแรกคือระบบเร็ว ใช้อารมณ์ ใช้สัญชาตญาณ และระบบที่สองคือระบบช้า ใช้เหตุผล ใช้ตรรกะ ความเงียบคือการบังคับให้อีกฝ่ายข้ามจากระบบเร็วไปสู่ระบบช้า เพราะเมื่อคุณเงียบ เขาจะไม่สามารถเดาตอบสนองของคุณได้ทันที เขาจะเริ่มคิด เริ่มวิเคราะห์ เริ่มระแวง และในระหว่างนั้น คุณได้เปรียบแล้วโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย สุดท้าย ความเงียบคือเครื่องมือของคนที่รู้ว่าค่าของตัวเองไม่จำเป็นต้องอธิบาย ความเงียบคือการวางระยะห่างอย่างมีชั้นเชิง มันคืออาวุธที่ไม่ต้องเปลืองแรง ไม่ต้องเสี่ยงให้เสียศักดิ์ศรี แต่กลับส่งผลให้คู่ต่อสู้รู้สึกอ่อนแรงลงทุกวินาทีที่เขาไม่เล่นตามเกมเขา แล้ววันหนึ่ง เมื่อเขาได้เห็นคุณเติบโตอย่างเงียบๆ เขาจะรู้สึกคาใจไปตลอดชีวิต ว่าเขาเคยดูถูกใครบางคน ที่สุดท้ายกลายเป็นคนที่เขาไม่กล้าแม้แต่จะสบตาอีกเลย สาม. ตอบโต้ด้วยท่าทีที่มั่นคง จนเขาไม่กล้ามองคุณเหมือนเดิมอีก การเอาคืนคนที่เคยดูถูกคุณ ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูด ไม่จำเป็นต้องระเบิดอารมณ์ ไม่จำเป็นต้องอธิบายสิ่งที่คุณรู้สึกให้เขาเข้าใจ เพราะคนที่ดูถูกคุณในวันที่คุณยังไม่มีอะไร ส่วนใหญ่มักไม่ได้เปิดใจฟังตั้งแต่แรกอยู่แล้ว สิ่งที่เขามองคือจุดอ่อน สิ่งที่เขาเลือกเห็นคือสิ่งที่คุณยังไม่สมบูรณ์ และสิ่งที่เขาพูดออกมา คือการตัดสินที่เกิดจากภาพภายนอก ความไม่เข้าใจ หรือความอยากเหนือกว่า แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลดตัวไปเล่นเกมอารมณ์ หรือพยายามพิสูจน์อะไรในทันที เพราะสิ่งที่จะเปลี่ยนมุมมองของคนเหล่านั้นได้จริง ไม่ใช่คำพูดหรือความโกรธ แต่คือท่าทีที่มั่นคงของคุณต่างหาก เมื่อคุณตอบโต้ด้วยความมั่นคง ไม่ใช่แค่แสดงเขาเขาเห็นว่าคุณไม่ใช่คนเดิม แต่ยังสื่อให้รู้ว่าคุณไม่ได้เปราะบางเหมือนที่เขาคิดไว้ การตอบโต้อย่างมั่นคง คือการแสดงออกโดยไม่ต้องโวยวาย คือการยืนหยัดด้วยจิตใจที่นิ่ง มีหลัก และรู้ว่าค่าของตัวเองได้ไม่ขึ้นอยู่กับการที่คนอื่นเห็น หรือไม่เห็นคุณค่า ความมั่นคงในท่าทีจึงเป็นภาษาร่างกายที่ส่งสัญญาณอำนาจในเชิงจิตวิทยาโดยตรง เพราะมนุษย์มีแนวโน้มจะเกรงใจ หรือยอมรับอำนาจของคนที่มีความมั่นคง ทั้งทางจิตใจและพฤติกรรม ในเชิงจิตวิทยาการสื่อสาร เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า dominant signaling หรือการส่งสัญญาณอำนาจโดยไม่ต้องใช้คำพูด คนที่เดินมั่นคง พูดชัดเจน แต่ไม่เสียงดัง มองตรงโดยไม่ท้าทาย และไม่หลบสายตา จะส่งพลังที่ทำให้คนตรงข้าม รู้สึกได้ว่า นี่คือคนที่ไม่อ่อนไหวกับคำวิจารณ์ และไม่ยอมให้ใครมาเขย่าเสถียรภาพของใจเขาได้ง่าย เมื่อคนที่เคยดูถูกคุณเห็นว่าคุณนิ่งขึ้น หนักแน่นขึ้น ไม่ตอบสนองแบบเดิม เขาจะเริ่มเปลี่ยนมุมมอง เพราะมนุษย์ส่วนมากตัดสินคุณจากการตอบสนองของคุณมากกว่าสิ่งที่คุณพูด จังหวะที่เหมาะสมของการตอบโต้ด้วยท่าที ต้องไม่ใช่ตอนที่คุณโกรธหรือกำลังต้องการพิสูจน์ตัวเอง แต่ควรเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้ว่าคุณควบคุมตัวเองได้แล้ว คุณไม่ตอบโต้เพื่อเอาชนะ แต่คุณตอบด้วยพลังของคนที่เข้าใจชีวิตดีขึ้น คุณไม่ยิ้มประชด ไม่กัดกลับ ไม่พูดถากถาง แต่คุณใช้พลังของความสุขุมและน้ำเสียงที่ไม่สะท้อนอารมณ์ ให้เขาเห็นว่าเขาไม่มีผลต่อคุณอีกต่อไป ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้แปลว่าต้องแข็งกระด้าง แต่มันคือการไม่ปล่อยให้อารมณ์ใครมากำหนดการแสดงออกของคุณอีก คนที่เคยดูถูกคุณในอดีต มักจะจดจำท่าทีของคุณในตอนนั้น และมองคุณจากภาพเดิมตลอดเวลา แต่เมื่อคุณเปลี่ยนบุคลิกให้มั่นคงขึ้น เปลี่ยนจากคนที่เคยหลบตาเป็นคนที่มองตรง เปลี่ยนจากคนที่เคยอธิบายให้ฟัง เป็นคนที่ฟังมากกว่าพูด เปลี่ยนจากคนที่เคยยอมเป็นคนที่นิ่งแต่ไม่ถอย เขาจะเริ่มรู้สึกบางอย่างในใจเขาเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว เขาเริ่มไม่กล้าล้อเล่นเหมือนเดิม ไม่กล้าพูดจาแซะหรือดูถูก เพราะเขาไม่แน่ใจแล้วว่าคุณจะยอมเหมือนเดิมไหม และในใจลึกๆ เขาเริ่มเห็นคุณในอีกแง่มุมที่เขาไม่เคยเปิดใจดูมาก่อน ตัวอย่างในชีวิตจริงมีมากมาย เช่น พนักงานที่เคยถูกหัวหน้าดูถูกว่าไม่มีทางเติบโตได้ แต่เขาไม่เถียง ไม่ลาออกหนี ไม่ปะทะ แต่กลับไปพัฒนาทักษะ ทำงานหนัก เงียบเงียบไม่ออกหน้า ไม่โวยวาย จนวันหนึ่ง เขาได้เลื่อนตำแหน่ง และแสดงผลงานที่เหนือกว่าความคาดหมายของทุกคน หัวหน้าคนเดิมไม่กล้ามองเขาเหมือนเดิมอีก เพราะสิ่งที่เขาเคยมองว่าคือจุดอ่อน กลับกลายเป็นจุดแข็งที่เขามองข้าม และพนักงานคนนี้ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย นอกจากเดินผ่านด้วยความมั่นใจ หรือแม้แต่ในความสัมพันธ์ คนที่เคยถูกคู่รักดูถูกว่าไม่เก่ง ไม่ดีพอ เมื่อเขาเลิกพยายามอธิบายตัวเอง หยุดแสดงออกเพื่อให้ได้รับการยอมรับ แล้วหันไปใส่ใจกับการดูแลตัวเอง พัฒนาชีวิต ทำงาน มีวินัย รักษาสุขภาพ สุดท้าย คนที่เคยมองว่าเขาธรรมดา กลับรู้สึกว่าเขาน่าค้นหา เขามีพลังบางอย่างที่น่าสนใจ ทั้งที่ไม่เคยพูดแม้แต่คำเดียว และที่สำคัญคือ เขาไม่จำเป็นต้องกลับไปรับคำชื่นชมจากคนที่เคยดูถูก เพราะเขารู้คุณค่าของตัวเองแล้ว ความมั่นคงจึงไม่ใช่เรื่องของบุคลิกภายนอกเท่านั้น แต่มันคือพลังภายในที่ถูกส่งผ่านท่าที น้ำเสียง สายตา และพฤติกรรมโดยรวม คนที่มีจิตใจมั่นคง จะไม่รีบร้อน ไม่กระตุกตอบ ไม่พยายามดึงความสนใจ แต่เขาจะอยู่ในจุดที่สงบ เห็นเกม และเลือกจังหวะพูด เลือกจังหวะนิ่ง เลือกจังหวะเดินออกมาอย่างสง่างาม สิ่งนี้เองที่ทำให้คนดูถูกคุณเปลี่ยนความคิด เพราะสิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่รูปลักษณ์ แต่เป็นพลังบางอย่างที่เขารับรู้ได้ว่า คุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อคุณยืนในจุดที่มั่นคงพอ คุณจะไม่ต้องเอาชนะใครด้วยคำพูดอีก เพราะสายตาเขาจะเปลี่ยน น้ำเสียงเขาจะอ่อนลง ท่าทีเขาจะลดระดับ เพราะเขารับรู้ได้ว่า คุณไม่ใช่คนที่เขากล้าล้ำเส้น ความสง่างามของคนที่รู้ค่าของตัวเอง ไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาชนะอะไรใครมา แต่คือเขาไม่จำเป็นต้องอธิบายความเปลี่ยนแปลงของตัวเองให้ใครเข้าใจอีกแล้ว และนี่คือการเอาคืนที่ทรงพลังที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องย้อนกลับไปเป็นคนเดิม ให้เขาดูเลยแม้แต่น้อย
สี่. ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีผลอะไรกับชีวิตคุณเลย การทำให้ใครบางคนรู้ว่าเขาไม่มีผลอะไรกับชีวิตคุณเลย ไม่ได้เกิดขึ้นจากคำพูด แต่มันคือการวางตัวที่มั่นคง และมีวินัยในการควบคุมจิตใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง คนที่พยายามดูถูก เหยียบย่ำ หรือบั่นทอนกำลังใจผู้อื่น มักมีแรงขับภายในที่อยากรู้สึกว่าตัวเองมีอิทธิพล มีอำนาจ หรือมีผลกระทบกับคนอื่นในทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่าจะทางบวกหรือทางลบ ดังนั้นเมื่อคุณแสดงออกว่าคำพูดหรือการกระทำของเขาไม่สามารถแตะต้องจิตใจคุณได้ ไม่สามารถเปลี่ยนความคิด ความเชื่อ หรือความสุขในชีวิตคุณได้เลยแม้แต่นิดเดียว คุณกำลังตัดพลังเขาจากภายใน โดยที่เขาไม่รู้ตัว มนุษย์โดยธรรมชาติจะรู้สึกทรงพลังก็ต่อเมื่อสามารถควบคุมอารมณ์ หรือปฏิกิริยาของคนอื่นได้ เช่น ถ้าฉันพูดแล้วคุณโกรธ ฉันรู้สึกมีอำนาจ ถ้าฉันประชดแล้วคุณเถียงกลับ ฉันรู้สึกว่าฉันชนะ แต่เมื่อเขาทำสิ่งเหล่านั้น แล้วคุณไม่ตอบกลับ ไม่สะเทือน ไม่แสดงอารมณ์ใด ๆ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขาสูญเสียสิ่งหนึ่งไปอย่างเงียบๆ นั่นคือพลังในการควบคุมจิตใจคุณ และเมื่อไม่มีพลังนั้น เขาจะเริ่มถอย เพราะไม่มีเหตุผลให้เล่นเกมนี้ต่อไปอีกแล้ว การสื่อสารว่าเราไม่แคร์ไม่ใช่การพูดว่าเราไม่แคร์แต่คือการใช้ชีวิตอย่างไม่ใส่ใจเขาเลย ทั้งในคำพูด การกระทำและท่าทีทุกอย่าง เช่น คุณไม่มอง ไม่ตอบ ไม่ถาม ไม่แสดงความสนใจ ไม่แก้ตัว ไม่โพสต์โต้กลับ ไม่พูดถึงเขากับใคร ไม่เก็บเรื่องของเขาไว้ในวงสนทนา ไม่มีอะไรในชีวิตคุณที่โยงกับเขาอีกต่อไป นั่นคือการตัดเชือกทางจิตวิทยาแบบเด็ดขาด เพราะมันทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เขาไม่มีผลกับคุณจริง ๆ หรือ ว่าเขาถูกตัดออกจากพื้นที่สำคัญในใจคุณแล้วอย่างสมบูรณ์ ความไม่สะทกสะท้านสามารถเปลี่ยนเกมความสัมพันธ์ได้อย่างสิ้นเชิง เพราะมันทำให้พลวัตของอำนาจเปลี่ยนไปทันที จากคนที่เคยชี้นิ้วสั่ง กลายเป็นคนที่คุณไม่แม้แต่จะหันไปมอง จากคนที่เคยคิดว่าเขารู้จักคุณดี กลายเป็นคนที่คุณไม่อธิบายอะไรให้เขาฟังอีกต่อไป และจากคนที่เคยมีบทบาทในใจคุณ กลายเป็นเพียงคนที่ไม่มีพื้นที่ใด ๆ เหลืออยู่เลย ความเงียบที่เกิดจากความสงบนิ่งภายใน ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่การเลี่ยงปะทะ แต่มันคือการตัดสินใจอย่างมีพลังว่า คนคนนี้ไม่ควรได้รับพื้นที่ในชีวิตเราอีกต่อไป ในเชิงจิตวิทยา พฤติกรรมแบบนี้เกี่ยวข้องกับทฤษฎี reinforcement หรือการเสริมแรงในพฤติกรรมมนุษย์ กล่าวคือ ถ้าคุณตอบสนองต่อคนที่ชอบดูถูก แม้จะเป็นการตอบกลับด้วยอารมณ์โกรธ เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาควบคุมคุณได้ และนั่นคือการเสริมแรงทางลบ แต่ถ้าคุณไม่ตอบ ไม่สน ไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ลดคุณค่าตัวเอง ไม่พูดถึง ไม่โต้ ไม่แม้แต่จะรู้สึกว่าเขาสำคัญ ผลลัพธ์ก็คือ พฤติกรรมของเขาจะไม่รับแรงเสริม และจะค่อยๆ ลดลงเองตามธรรมชาติ กระบวนการวางตัวให้เขาไม่มีผลกับชีวิตเรา เริ่มต้นจากภายในก่อน คือ คุณต้องยอมรับว่าคุณไม่ต้องการการยอมรับจากเขาอีกต่อไป แล้วตามมาด้วยการตัดเชือกทางอารมณ์อย่างจริงจัง ไม่ติดตาม ไม่จับตา ไม่อ้างถึง ไม่เอาเขาไปอยู่ในพื้นที่ความคิด ไม่รอคำขอโทษ ไม่รอให้เขากลับใจ และไม่พยายามแสดงให้เขาเห็นว่าคุณดีขึ้น นี่คือการก้าวข้ามการเอาคืนแบบใช้แค้น ไปสู่การปลดล็อกตนเอง เมื่อคุณวางตัวได้อย่างต่อเนื่องในแนวทางนี้ อีกฝ่ายจะเริ่มรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะคุณพยายามแสดงว่าคุณแกร่ง แต่เพราะคุณแกร่งจริง ๆ จากภายใน คนที่เคยคิดว่าตัวเองมีอำนาจเหนือคุณ จะเริ่มรู้สึกหมดพลัง เพราะทุกการกระทำของเขาไม่มีผล ไม่มีแรงกระทบ ไม่มีเสียงสะท้อนกลับมาเลย เขาจะสับสนในช่วงแรก รู้สึกไม่แน่ใจ และพยายามทดสอบซ้ำ แต่ถ้าคุณมั่นคงพอ ไม่หลุดเกม ไม่กลับไปตอบสนองเหมือนเดิม สุดท้ายเขาจะยอมแพ้และถอนตัวออกไปเอง โดยที่คุณไม่ต้องขอ ผลระยะยาวของการวางตัวแบบนี้ก็คือ คุณจะไม่เป็นเหยื่อของใครอีกต่อไป ไม่ว่าใครจะพูดอะไร ทำอะไร คุณจะมีพลังควบคุมจิตใจตัวเอง จนไม่มีใครเข้าถึงพื้นที่ภายในของคุณได้ง่าย ๆ ความมั่นคงเช่นนี้ไม่ได้แค่เปลี่ยนคนที่เคยดูถูกคุณให้ถอยห่าง แต่มันเปลี่ยนตัวคุณให้กลายเป็นคนใหม่ที่อยู่เหนือเกมของความขัดแย้ง ความเกลียด ความต้องการพิสูจน์ หรือการพยายามอธิบายให้ใครเข้าใจ และในวันหนึ่ง คนที่เคยคิดว่าตัวเองสำคัญในชีวิตคุณ จะรู้สึกได้เองว่า เขากลายเป็นเพียงเงาที่คุณเดินผ่านไป โดยไม่หันกลับมาอีกเลย ความรู้สึกแบบนั้นต่างหาก คือการเอาคืนที่สง่างาม และเจ็บลึกกว่าคำพูดใด ๆ ทั้งหมดที่เขาเคยใช้ทำร้ายคุณในอดีต
ห้า. ยกระดับชีวิตขึ้นทุกด้าน โดยไม่พูดแม้แต่คำเดียวถึงเขา ไม่มีอะไรส่งพลังไปกว่า การที่คุณค่อยๆ ยกระดับชีวิตตัวเองขึ้นทุกด้าน โดยไม่ต้องพูดถึงคนที่เคยดูถูกคุณเลยแม้แต่นิด เพราะความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องออกเสียง ไม่ต้องอธิบาย และไม่ต้องให้ใครรับรู้ก่อนเวลาอันควร การพัฒนาตัวเองเงียบๆ กลับเป็นเหมือนแรงระเบิดในใจคนที่เคยดูถูกมากที่สุด เพราะมันสะท้อนว่าคุณไม่ได้ใช้พลังชีวิตไปกับเอาคืน แต่คุณเลือกเอาพลังนั้นมาสร้างคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง และนั่นคือสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้อีกต่อไป เวลาคนเราโดนดูถูก เรามักอยากพูด อยากโต้ อยากพิสูจน์ อยากแสดงให้เห็นว่าเราก็มีดี แต่การตอบโต้ด้วยคำพูด แม้จะฟังดูสะใจ มักแค่สะท้อนว่าเรายังให้ค่ากับเขามากเกินไป แต่ถ้าคุณเงียบแล้วหันมาใช้เวลาไปกับอ่านหนังสือ ฝึกทักษะ ทำงาน สร้างรายได้ ดูแลร่างกาย อยู่กับคนที่สนับสนุนคุณ มันจะส่งผลระยะยาวที่ลึกและมั่นคงกว่ามาก เพราะคุณกำลังเปลี่ยนจากคนที่ใช้พลังไปกับอารมณ์ มาเป็นคนที่ใช้พลังไปกับพัฒนา และเมื่อคุณเติบโตขึ้นจริง ๆ เขาจะเห็นโดยที่คุณไม่ต้องพูดเลย เพราะทุกอย่างจะชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ ในทางจิตวิทยา เมื่อคนที่เคยดูถูกคุณ เห็นว่าคุณประสบความสำเร็จ โดยที่คุณไม่เคยพูดถึงเขาอีกเลย มันจะทำให้เขารู้สึกเหมือนหลุดออกจากโลกของเขาไปอย่างเงียบๆ ความเงียบของคุณไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือคำประกาศที่หนักแน่นว่า ชีวิตคุณไม่ต้องใช้เขาเป็นจุดศูนย์กลางอีกต่อไป และนั่นจะทำให้เขารู้สึกหมดพลังอย่างที่สุด เพราะคนที่อยากควบคุม อยากตัดสิน อยากเหนือกว่า จะหมดแรงทันทีเมื่อรู้ว่าคำของเขาไม่มีผลใด ๆ กับคุณอีกแล้ว
และในขณะเดียวกัน ความเงียบที่มาพร้อมการเติบโต จะส่งพลังด้านบวกกลับมาที่ตัวคุณเองด้วย มันจะทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ แบบไม่ต้องขอคำยืนยันจากใคร รู้ว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวเอง รู้ว่าทุกวันที่คุณขยัน อดทน และไม่หวั่นไหว คือวันหนึ่งที่คุณจะหันกลับไปมองอดีตอย่างใจเย็น แล้วขอบคุณทุกคำดูถูกที่เคยมี เพราะมันให้คุณเลือกที่จะเงียบ และเดินต่อ จนมาไกลเกินกว่าคำใดจะดึงคุณกลับไปได้อีก ความสำเร็จที่ไม่ต้องพูดถึงใคร ไม่ต้องแฉ ไม่ต้องแสดงออก มักเป็นความสำเร็จที่มั่นคงที่สุด เพราะมันไม่พึ่งการเปรียบเทียบ คุณจะเริ่มสังเกตได้ว่าชีวิตคุณยกระดับขึ้นจริง ๆ เมื่อคุณไม่รู้สึกอยากเอาชนะใคร ไม่รู้สึกอยากให้ใครกลับมาขอโทษ และไม่รู้สึกว่าคุณต้องแสดงให้ใครดูว่าคุณทำได้ แต่คุณแค่อยู่กับปัจจุบัน ใช้ชีวิตให้ดี สะอาด มีเป้าหมาย ใจคุณจะนิ่งขึ้น ไม่วอกแวก ไม่อ่อนแอง่ายเหมือนเดิม และคุณจะรู้เลยว่า คนที่เงียบแล้วมั่นคง คือคนที่แข็งแกร่งกว่าเสียงตะโกนที่ไร้สาระ พลังของการปล่อยวางคนที่ไม่เห็นค่า และหันมาใส่ใจตัวเอง คือจุดเปลี่ยนใหญ่ของชีวิตใครหลายคน เพราะตราบใดที่คุณยังอยากเอาชนะ อยากอธิบาย อยากให้เขาเข้าใจ คุณยังอยู่ในกรอบความเจ็บเก่าๆ แต่เมื่อคุณปล่อยวางอย่างแท้จริง ปล่อยแบบไม่หวังผล ไม่รอการยอมรับ คุณจะเริ่มมีพื้นที่ว่างในใจ ที่จะเอาไว้ใส่เป้าหมาย ความสงบ และสิ่งดีๆ ที่ควรค่าแก่ชีวิตของคุณจริง ๆ ความมั่นคงภายในจะค่อยๆ ก่อตัวขึ้นแบบเงียบๆ และนั่นแหละคือแก่นแท้ของพลังที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่สง่างามเกินกว่าจะตอบโต้ใครด้วยความโกรธอีกต่อไป คุณไม่ต้องเป็นคนเก่งในสายตาใครตั้งแต่วันแรก คุณไม่ต้องพยายามเปลี่ยนความคิดใครให้เห็นค่าคุณ คุณแค่ต้องยกระดับตัวเองทุกวัน ทำทีละนิดทีละหน่อยด้วยความตั้งใจ พูดให้น้อยลง แต่ทำให้มากขึ้น หยุดพูดถึงคนที่เคยดูถูก หยุดเฝ้ารอวันที่เขาจะรู้สึกผิด แล้วหันมามองเส้นทางของตัวเองอย่างมีเป้าหมาย แค่คุณทำได้แค่นั้น ชีวิตก็จะเริ่มเปลี่ยน คนรอบข้างจะเริ่มสัมผัสได้ และแม้แต่คนที่เคยไม่เห็นคุณค่า ก็จะเริ่มสงสัยว่าคุณกำลังจะไปถึงจุดไหนกันแน่ เพราะเขาไม่สามารถจับความเคลื่อนไหวของคุณได้อีกแล้ว ขอให้คุณจำไว้ว่า คุณไม่ต้องดังกว่าใคร แค่คุณนิ่งและมั่นคงมากพอ เสียงของความเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณจะดังไปไกลโดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย ความสุข ความสำเร็จ ความสงบในใจ และชีวิตที่คุณสร้างขึ้นมาด้วยสองมือของตัวเอง จะกลายเป็นคำตอบของทุกคำดูถูกในอดีต โดยที่คุณไม่ต้องหันกลับไปบอกใครทั้งนั้น และวันนั้นแหละ วันที่เขาจะรู้สึกเสียใจที่สุด คือวันที่เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตของคนที่น่าภาคภูมิใจอย่างคุณอีกต่อไปแล้ว สุดท้ายแล้วเราไม่ต้องเอาชนะใครด้วยคำพูดเลย เพราะแค่คุณลุกขึ้นมาใช้ชีวิตให้ดีขึ้นทุกวัน นั่นก็คือคำตอบที่ดังกว่าคำดูถูกทั้งหมด อย่าห่วงว่าใครจะรู้หรือใครจะเห็น แค่คุณรู้ตัวเองก็พอ เพราะวันหนึ่ง คนที่เคยมองข้ามคุณ จะต้องมองคุณใหม่อีกครั้ง โดยที่คุณไม่ต้องหันไปมองเขาเลยด้วยซ้ำ หากคุณชอบเนื้อหาสาระที่ดีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ ช่องสร้างฝันปั้นชีวิตด้วยตัวเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ